อ๋อ อย่างในเรื่องกำลังตรงนี้ค่ะหลวงตาที่หลวงตาบอกแล้วแต่ตามกำลังเราเนี่ยทำยังไงให้กำลังของพวกหนูเริ่มไต่ระดับมากขึ้น
โอ้โหยากนะฮะ เราอยู่ในกระแสของ จักรพรรดิกระแสของไตรสรณคมกระแสของ พรหมวิหารกระแสของหลวงปู่ดู กระแสของบุญเรา แล้วก็กระแสของการพิจารณา
อืม
กระแสนั้นนะ มันจะมาทุกลมหายใจเข้าออก แม้แต่เรานอน เราจะสังเกตได้ว่าถ้าเราอารมณ์ดีเมื่อไหร่นะ กระแสมันนี้จะเข้ามา พอเราสวดอยู่ เราสวดเราแผ่ แล้วเราก็พิจารณา แล้วแหละเราก็นึกถึงหลวงปู่อยู่ บ่อยๆหมายถึงว่า ถ้าเราไปในทางโลก คิดไปในทางโลกหรือกระทบทางโลก เราก็กลับมาไวๆถ้าเรากลับมาไวๆกระแสตรงนั้นก็ คลื่นตรงนั้นมันก็จะต่อได้ไว ถ้าเราไป นาน กระแสตรงนั้นก็นาน ถ้าว่าลมหายใจเข้าออกเนี่ย มันเป็นประโยชน์แล้วมันก็เป็นโทษกับมนุษย์ เราจะเอาประโยชน์หรือจะเอาโทษล่ะ